ถ้ามีเบอร์แปลกโทรเข้ามาถามข้อมูลมากมายให้ระวังไว้เลยนะคะว่าอาจจะเป็นเคสแบบนักร้องดังพี่ต้อมเรนโบว์ค่ะ พี่ต้อมบอกว่ากรณีของตัวเองเนี่ยน่าจะเจอเข้ากับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคุณผู้ชมเล่นแรงมากนะถึงขนาดอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ส่งพัสดุโทรหาคุณแอนนาซึ่งเป็นภรรยาของพี่ต้อมค่ะว่าส่งพัสดุผิดกฎหมายไปที่จีนแล้วก็ยังทำเป็นขบวนการด้วยนะคะเพราะว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็พยายามจะต่อสายไปถึงคนที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจหลอกสอบถามข้อมูลต่างๆมากมายค่ะแล้วก็ใส่ความว่าภรรยาพี่ต้อมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและการฟอกเงินข่มขู่ว่าจะอายัดบัญชีทั้งหมดด้วยใครฟังแบบนี้นะเป็นใครก็ตกใจค่ะแต่พอเห็นความไม่ชอบมาพากลแบบนี้สติมาก่อนนะคะรีบวางสายเลยแล้วก็ไปแจ้งความเอาไว้เป็นหลักฐานหลังจากนั้นก็มาโพสต์เรื่องนี้ลงทั้ง Instagram และ Facebook เพื่อเตือนภัยสังคมค่ะ
คนที่ DHL เนี่ยก็บอกว่าพี่ต้องแจ้งความนะพี่ต้องแจ้งความที่เชียงใหม่ เพราะว่ามันส่งจากเชียงใหม่ต้องแจ้งความที่เชียงใหม่แอนนาแฟนพี่ก็เลยบอกว่าถ้าเราอยู่กรุงเทพเราจะไปแจ้งความที่เชียงใหม่ทำไมแล้วแจ้งไม่ได้พี่อยู่กรุงเทพแจ้งไม่ได้เขาก็เลยบอกว่าถ้างั้นพี่ก็ ต้องแจ้งความกับตำรวจที่ทางไลน์เขาบอกอย่างเงี้ย พี่ก็เลยรู้เลยว่าถ้าตำรวจแจ้งความทางไลน์เนี่ยมันผิดปกติแน่นอนเลย แล้วก็บอกว่าหาห้องเงียบๆอย่าให้คนอื่น <laughs> อย่าให้คนอื่นมือที่สามคือว่าคนที่สามที่เข้ามาเกี่ยวข้องในการสัมภาษณ์บทนี้ตำรวจเขากำลังจี้อยู่ว่าไอ้กลุ่มนี้มันมีหลายกลุ่มนะ กลุ่มหลายกลุ่มแล้วก็สวัสดีครับ ก็เลยคิดว่าไปแจ้งความดีกว่า พอจะไปแจ้งความอะไรเรียบร้อยทางตำรวจไอ้สน.ลาดพร้าวเขาก็เตือนมาว่าเตือนถ้าพี่จะโพสต์พี่อะไรพี่โพสต์เลยว่าตอนนี้มันเยอะมากระบาดมากเลยครับ
ที่พี่ต้อมกังวลก็คือเกรงว่าแก๊ง call center ค่ะจะนำเอาข้อมูลภรรยาไปใช้จนเกิดความเสียหายโดยพี่ต้อมก็อยากจะให้ทุกคนระมัดระวังให้ดีนะคะฝั่งตำรวจก็แนะนำว่าให้ช่วยเตือนภัยหน่อยเพราะว่าการหลอกลวงรูปแบบนี้มีมา 3-4 ปีแล้วมิจฉาชีพก็มักจะเลือกเหยื่อที่เป็นผู้หญิงผู้สูงวัยนะคะซึ่งก็อาจจะไม่ทันเลข